ในช่วงสายของวันนี้ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบ Zoom โดยมีศูนย์กลางพิธีณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากล โดยในส่วนของพิธีกรรมวันนี้ คณะเจ้าภาพร่วมประกอบพิธี กล่าวคำถวายต่างๆดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายอุปกรณ์การแพทย์ พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายกองทุนการศึกษาทางก้าวหน้า พิธีกล่าวคำถวายหนังสือธรรมะ พิธีกล่าวคำถวายรัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พิธีกล่าวคำถวายประทีปโคมไฟ พิธีกล่าวคำถวายข้าวสาร พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยสี่ และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานค่ะ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียคถาโดยมีใจความตอนหนึ่งว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลพึงนำความตระหนี่ออกไปเสีย พึงข่มความตระหนี่ซึ่งเป็นมลทิน แล้วพึงให้ทาน เพราะบุญทั้งหลายเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกนี้ ในโลกหน้า คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูงเคยสอนไว้ว่า กว่าจะได้เกิดมาเป็นคนยากนะ เกิดมาแล้วก็ให้ทำบุญเยอะๆ มีมากก็ทำมาก มีน้อยก็ทำน้อย ทำตามกำลัง อย่าให้เดือดร้อน จะยังไงยายก็ทำบุญ ไม่ทำไม่ได้ ยายยึดบุญเป็นใหญ่ ยายรักบุญมากที่สุด เพราะบุญช่วยยายได้ คนยังมีกิเลส เดี๋ยวก็ดีบ้าง เดี๋ยวก็ร้ายบ้าง ยายยึดบุญของยายเป็นที่พึ่ง ท่านทานบดีทั้งหลายที่ได้ตั้งใจมาสั่งสมบุญในวันนี้ ชื่อว่ามาประกอบเหตุอันจะนำมาซึ่งความสุขมาแก่ตนเองค่ะ ในส่วนของผู้มีบุญที่รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญผ่านระบบซูมออนไลน์ ต่างก็ส่งใจมาร่วมบุญในครั้งนี้ ด้วยความปลื้มปิติที่ได้ทำทาน สำหรับการถ่ายทอดสดพิธีถวายภัตตาหารแบบออนไลน์นี้นะคะ ก็จัดขึ้นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ผ่านระบบ Zoom ซึ่งทุกท่านสามารถเข้าร่วมพิธีกรรมปลื้มๆแบบนี้ได้นะคะ ที่ลิงก์ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม ค่ะ และในวันนี้เองนะคะ บุญ News ก็มีสัมภาษณ์ของคณะเจ้าภาพที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ เราไปรับชมแล้วก็อนุโมทนาบุญกันค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ปลื้มปิติมากค่ะที่ได้มามีโอกาสได้มากล่าวถวายพระถวายภัตตาหารนะคะ แล้วก็ถวายหนังสือธรรมะนะคะ ที่วัดก็คือก็ก็ปลื้มมากค่ะก็ที่วัดก็มีการตรวจตรากันได้เคร่งเคร่งมากนะคะ ทุกคนก็ต้องใส่หน้ากากแมสกันนะคะ แต่ก็อยากจะเชิญชวนให้กับพี่น้องเราชาวพุทธนะคะ ถึงจะมีเหตุการณ์อย่างนี้ แต่เราเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ เราสามารถเอาบุญ ที่บ้านก็ได้นะคะทำบ้านให้เป็นวัดเราก็สามารถเข้าซูมได้นะคะยังไงก็ลองติดตามทางข่าวสารของทางวัดท่านแจ้งนะคะ จะได้มาเอาบุญปลื้มๆด้วยกันนะคะ ก็คือห่างวัดไม่ห่างบุญ ก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องชาวพุทธเราทุกคนนะคะ ตอนนี้ถือว่าเราได้บุญมากๆเลยนะคะ ยิ่งอยู่บ้านยิ่งได้บุญมากๆเลย ได้นั่งธรรมะที่บ้านนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ปล่อยสัตว์ปล่อยปลานะคะ เราได้อยู่ในบุญมากกว่าเดิมนะคะ เราถือว่าเปลี่ยนโอกาสนี้ได้แบบว่าทุกวันนี้เราได้อยู่ในบุญกันมากๆเลยนะคะปลื้มมากๆค่ะ ถึงอยู่บ้านก็เอาบุญแบบปลื้มๆได้นะคะ ก็อยากเชิญชวนให้ชาวพุทธเรามาเอาบุญกันให้มากๆนะคะ จะได้ช่วยกันพลิกสถานการณ์ให้มันดีขึ้นเร็วขึ้นนะคะ เราจะได้มาเจอกันที่วัดกันได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ